สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KiKi_theSeason Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ EM นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะ มาอัพคะแนนกันแบบไม่ชิลอีกเช่นเคยมา ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ นี่เห็นไหมได้ยินไหมอาจจะมีเสียงดัง รบกวนเล็กน้อย เอามาทำไมสิบคิดตามแต่ช่างมันเถอะ โอเคมาค่ะ คุยได้30อย่างนี้ก็900แล้วดิ คือเสียง โอเคค่ะ ก็มา วันนี้เราจะเล่นกันแบบ Teamwork Teamwork เราจะเล่นทำแข่งแบบ Teamwork โอเค วันนี้เราจะเจอเพื่อนเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ Teamwork ของกูหายไปไหน Teamwork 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 อ่ะพร้อมกันอะ Teamwork รอ Teamwork อีกคนหนึ่งนะฮะ ทีม teamwork ทีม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  teamwork work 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 ทีม teamwork
ซื้อแป้งก็ซื้อหนังยางมาด้วยสิ
เห็นไหมได้ยินเสียงไหม Happy Wheel ไม่เล่นแล้วทำแข็งอะ เปลี่ยนด่าน จะได้เล่นไหมโอ้ยจะ อ๋อ อ๋อ Happy Wheel แบบ 3D ไม่เล่นไม่มีคนเลย ไม่สนุกเลยว่ะไม่มีคนมาเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวยายมา
สวัสดีค่ะ
ไปเล่นเปียโนเขามั่ง
รู้แล้วแม่หนูแคสเกมอยู่ โหเอาอีกแล้วเป็นแบบนี้อีกแล้ว โอ้ก็ เล่นเปียโนไม่ค่อยเป็นหรอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโปรดเข้ามาเถอะ โอ้ย พูดจริงๆอะไม่มีคนมาเล่นจริงๆเหรอ เป็นไปได้ ไม่มีคนเล่นจริงๆด้วย เฮ้ยนี่มันล่อไป3 นาทีแล้วในการหาเพื่อนเนี่ยเอาใหม่ มา ถ้าไม่ได้จะเล่นเดี่ยวละกูสามีแผนแล้วว่าจะเล่นทีม เอ้ยไม่แล้ว สมศักดิ์ส่งเกมเศรษฐี สมศักดิ์ จึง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  ดึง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  ออกแล้ว มา ในเมื่อแข่งทีมไม่ได้ เรามาจะแข่งทีมให้เพื่อนหลายๆกันเมื่อกี้เห็นส่ง cover กลับมา มาแล้วมาแล้ว <laughs> เข้ามา วิชัยวิชัยอะไร อ้าว ไม่เล่นเหรอวิชัยอ่ะไม่ต้องละไม่สนใจอ่ะ จับไม่ได้อ่ะ วิชัยเข้ามาวิชัยละ เออเยี่ยมยอดวิชัย วิชัย เกลียดชื่อโอ๊ะ วิชัยอ่ะโฟมี่ เราเป็นศัตรูกันอ่ะ อีโฟมี่มึงออกมาให้กูออกด้วย ออกกันไปให้หมด โฟมี่เราย้ายทีมกัน เราเป็นศัตรูกัน โฟมี่เข้ามา Come on Come on it's back Come on โอเค สุ่มการ์ดก่อนเลยเราจะเป็นแบบเมื่อกี้โอเคเยี่ยมยอด สุ่ม รอ กดพร้อมปูบี้ โอเค let's go let's do it โอ้โห กูได้เล่นคนที่สี่งาม งามดี งานดีงานหยาบ มึง double ทำไม งานดีงานหยาบงานคาบงานโคบ โอ้เวลามีโล่อะ โล่ขี้สะท้อนกลับใช่ปะ ไปไหนอะเมื่อกี้มันไปไหน เออรีบทอยกันที ดีไป โฟมี่ come โฟมี่ สร้างตรงนี้ Come on Come on โฟมี่ เยี่ยม Come on โฟมี่ เยี่ยม Come on Come on ปีกาทั้งหลาย อ่ะ ไป double กันไป เกลียดคน double Come on Come on เออ อย่า เฮ้ยอย่า อย่า เยี่ยม อย่าไปหกนะ เออ พวกมึงตายหงตายหายกันไปเถอะ หัวร้อนเกมวิ่ง สมศักดิ์ไป เฮ้ยไงเลยว่าตอนนี้ โอ้โห แล้วกูเป็นคนที่สี่ด้วยที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดคือกูเป็นคนที่สี่และยังไม่มีที่ใดเลย ขอออกมาหก หก ไม่ใช่ โฟมี่ช่วยมี Help me please Help me please
ว้าวชนะแล้ว
ตกไปซะมึงอ่ะ
ว้าวชนะ
อีหน้าเหม็น อีหน้าเหม็น เหนื่อยใจ เยี่ยมสโตแมน เยี่ยม Let's do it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  หมุนด้วย หมุนด้วย เอาไม่ได้เอามาแต่ไม่ใช้ ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรกูเด้งมาเนี่ย อ๋อกูไม่เด้งกูรอด โอ้ มีแผนแล้วค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทั้งหลาย
สร้างแลนด์มาร์ค
No
9
สร้างแลนด์มาร์ค เยี่ยม Let's do it อีหอกเหม็น จะทำอะไรเนี่ย เล่นแบบกูสินะควาย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะเอาเข้าไปมึงอะ
Double 12
Double สองครั้งเลยไม่ได้แล้ว
ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
เสียแผนกูหมดเลยควาย ควาย อี อี อืม
ดวง
อย่าแลกอะไร เป็นบีพรีด แลกกับเกาะเราก็ได้นะไม่ใช่หาย เออแลกกับเกาะเราก็ได้ โฟมี่ไม่เกาะ เยี่ยมมาตรงนี้ด้วยโฟมี่ Help me please โฟมี่ Help me please
เก้า
เย้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน แผ่นสองกูมีแผ่นสองควาย อีโง่
ตาฉันแล้ว
กูมีแผ่นสองเจ้าค่ะ กูไม่ double ด้วยที่สำคัญ
Double สี่
อุ้ย กี่นาทีแล้ว10 นาทีแล้วเหรอ
มาร์ค
ไม่จริง
Double แปด
อีนี่ทำแผนสะพังหมดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
Come on
เจ็ด
เย้ สุดยอด Let's do it Let's do it อยากจะเล่นอีกนะแต่เหลืออีก4 นาทีก็ ยังไงก็ part นี้นะคะทีมเวิร์กกับโฟมี่นะคะ ก็ part หน้านะคะ อาจจะเล่นแบบทีมเวิร์กอีกเนาะก็ติดตามชมนะสำหรับนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กด subscribe กด subscribe กด subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ